ตอนนี้กลับมาเยี่ยมบ้านเก่า อืม กลิ่นที่คุ้นเคยข้างๆมีโรงฆ่าสัตว์ ทุกวันนี้ก็ยังได้กลิ่นอยู่ แม้ผ่านไป ยี่สิบ กว่าปีแล้วก็ตาม ยี่สิบ ปีนะ วันนี้จริงๆเขามีงาน Open House นะครับผม แล้วคุณเพื่อนคุณเพื่อนบอกว่าเขาเลิกกันหมดแล้ว เราก็เลยว่าเออคนน้อยๆก็ดี เราก็ไม่ค่อยกล้าเจอคนเยอะๆสรุป ไหนเขาเลิกกันหมดแล้วไง คนเต็มเลย เด็กๆเยอะมาก ตอนนี้รู้สึกเขินมากว่า <laughs> มาทำอะไร อุ้ยนี่ตึกหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูตึกหนึ่ง นี่คือตึกหนึ่ง และนั่นคือเรือนไทยในตำนาน เธอมันไม่ใช่ตึกหนึ่งแล้ว ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นตึก เปลี่ยนชื่อเป็นตึก เอ เจ็ด ไปแล้วอ่ะ ขึ้นไปแอบดูได้ไหม มีมีความหลังกับตึกนี้นะ ตอนนี้แอบขึ้นมาดูที่ตึก สมัยเราเรียนมันคือตึกหนึ่งนะ ใช่ป่าวะ หรือว่าตึกฝั่งนู้นคือตึกหนึ่ง จำไม่ได้แล้วอ่ะ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นตึก เอ เจ็ด ไปละ นี่แล้วก็ตึกเพชร สมัยก่อนมันยังไม่มีตึกเพชรนะ สมัยก่อนตรงนั้นเป็นสนามรักบี้ก็จะมีผู้ชายแบบ หุ่นล่ำๆมาเล่นรักบี้อะไรกันอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็จะชอบ อุ้ยตอนนี้มันไม่ใช่ห้องเรียนแล้วว่ามันกลายเป็นห้อง อะไรสักอย่างไปละ อ๋อ ปัจจุบันมันเป็น ศูนย์วิจัยและให้คำปรึกษาทางธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจ นี่ คือทุกคนนี่ต้องบอกว่า สารภาพว่าจริงๆเราใช้เวลาเรียนมหาวิทยาลัยถึงสิบปีเลย และเดี๋ยวมีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังว่าสิบปีนั้นเราทำอะไรบ้าง ก็คือเราใช้เวลาเรียนในการค้นหาตัวเองก็คือสี่คณะหกสาขาวิชาในเวลาสิบปีของการเรียนมหาวิทยาลัยจนกว่าจะ จบ สุดท้ายก็ยังจบนะ ยังขอบคุณ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณตัวเองที่ยังพยายามจนจบ วันนี้ก็จะพามาเที่ยวมอกรุงเทพ มกรุงเทพคือหนึ่งในนั้นจ้า หนึ่งในความทรงจำดีๆ ทุกวันนี้เพื่อนมกรุงเทพก็ยัง <laughs> น่ารัก <laughs> คือตอนนี้ไม่มั่นใจแล้วว่าว่าฝั่งเนี้ยคือตึกหนึ่งสองสามหรือว่าคือสี่ห้าหก หรืออาจจะเป็นฝั่งนู้นที่เป็นหนึ่งสองสามคือจำไม่ได้มันนานมากแล้วอ่ะ คือเอาเป็นว่ารหัสมกรุงเทพรหัสแรกคือหนึ่งสี่หกคือเข้าตอนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกน้องๆหลายคนอาจจะยังไม่เกิด แต่พี่เข้ามหาวิทยาลัยแล้วจ้ะ <laughs> ลงไปไหว้พระลงไปไหว้พระพระประจำพระประจำมหาวิทยาลัย ตอนนี้ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ ก็จะพามาเยี่ยมอาคารเรือนไทยซึ่งเป็นทุกอย่างให้กับพวกเรา ทางวิชา drawing เราก็ต้องมาวาดเรือนไทย ถ่ายแบบ product สาขานิเทศศาสตร์ เราก็ต้องมาถ่ายแบบกันที่เรือนไทย เรือนไทยเป็นทุกอย่างให้เรา <laughs> ถ่ายคลิปอะไรต่างๆ เป็นทุกอย่างให้เราจริงๆ คือวันนี้มีงาน Open House นะ เพราะฉะนั้นปกติวันเสาร์อาทิตย์จะเงียบๆหน่อยมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ย วันเสาร์จะไม่ค่อยมีอย่างวิชามี section ที่เรียน แต่วันนี้มีงาน Open House ก็เลยครึกครื้นหน่อย อันนี้ทรงไทย พาขึ้นไปดูก็ได้โอเค มันคือตึกของคณะมนุษยศาสตร์และการโรงแรมใช่ไหม แต่ก่อนมันเป็นมนุษยศาสตร์อย่างเดียว ตอนนี้เป็นมนุษยศาสตร์และการโรงแรมด้วย ตึกข้างๆ แต่ก่อนมันเป็นตึกสิบนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เขาเป็นตึกอะไรไปแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องตึกสิบให้ฟัง ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่หน้าตึกสิบในตำนาน เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นตึกอะไรไปแล้ว แต่ก่อนเป็นตึกสิบ เป็นตึกหลักของคณะเศรษฐศาสตร์นะครับ School of Economics เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเพราะฉันก็เคยมาเรียนคณะเศรษฐศาสตร์อยู่ปีหนึ่ง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น